ตีครับตีแน่
อืม บังเอิญได้งูเห่า
งูเห่าเขาสิง
<laughs> จะกินอิหยังเว้ยท้องแบบอ้วนเลยครับ
ขี้ขากล้วนเลยมัน
เอ้าอันมันกินอิหยังสรุปแล้วนั่น
ถือหน้าที่กัน
คิดว่าเอ้า
เป็นแนวเนี่ย
ขี้ขาก
ไก่บ่ บ่
กินจ้า
เออ
มา อืม
งูเห่าน่ะ
ทำการตัดหัวไปฝังไว้หน้าเรือนเรียบร้อยแล้ว <laughs> ความเชื่ออิหยังก็อ้าย
สมัยโบราณผู้เฒ่า
สมัยเป็นว่าความเชื่อเอา หัวงูเห่าไปฝัง อยู่หน้าเรือนอวยออกข้างนอก สิเป็นเฮ็ดจั่งใดก็มันสิ กันผีปวกผีปอบอิหยังวะ
พี่ปอพี่เป่า
เออ
กันของบ่ดีเขามาในบ้าน
กันของบ่ดีเขาว่าดอกว่าความเชื่อผู้เฒ่าว่า
เป็นความเชื่อ
คนเราก็เขามาได้
กำลังร่นครับเดี๋ยวก็
สื่อร้อยเกียร์กัน
คั่วบัดนี้ ฮะ
สื่อร้อยเกียร์กันได้ยังโอ้ยพอดีเลยงูเห่ามาเอ้ยตัวเป็นอย่างครับ
นี่มันกินอัน
มันอย่างแต่ว่ามันอย่างเนี่ย
มันกินอันอิหยังขี้ตะปาดหรืออิหยังกับ
ขี้ขากข้างคก
คางคก
กินกากข้างไป
กินขากหรือคางคกวะ
ตัวเดียวกันนะ
<laughs> กินขากภาษาอีสานคางคกภาษาภาคกลาง ชุกแล้วบ่สวก
โอ้หล่อนซื้อสุกเลย
<laughs> น้ำหอมเลย
นี่ไงวะงูอบปิบ
อ่าไปเบิ่งตอนคั่วเลยครับ
ไอ้ส่วน
มาลุ้นเบิ่งอิหยังกินอิหยังเข้าไปนี่
ขออย่าเด้อคนที่บ่ขนาดนั้นจ้ะ
มีหางไว้
อิหยังวะ
มีหางวะ
ไปเบา
ไก่บ่โอ้ย
กินขาก
คางคกแท้ๆเลยเนี่ย
ว่าแต่หางเลย อี
งูเห่า
ว่าแต่ตัน
หลายกูเขาถือกันเลยกันต้น
โอ้อาหารสันโปรดของมันเลยเนี่ย
อี
กิน ไป กำลังกินเนาะ
วาง วางเป้าเลยที่ถ่วงมัน
กินคางคกเข้าไปตัวแบบใหญ่ครับ
ออกบ่ได้ติดด่างสวยซะมึงเบิดบุญจ่อย
ติดด่างบ่
ติดด่างก็ห้อยหัด
อืม
ไปตีไปตีบ่มีได้
บ่บ่ห้อยมันหัดหลังอยู่
มันขับมาที่งานเนี่ย โน้เด็กมีด่างกักเด้
อิหยัง คั่วอิหยังไข่หรือไขมันหรืออิหยัง
ไขมันมัน
โอ้งูเห่าว่าแต่สิตัวใหญ่โอ้ที่แท้ท้องมันใหญ่
เคยเบิ่งเลย
คั่วเรียบร้อย
ตีงูตีจนใส่ขาดเลยเอาเอาบีมันเด้อ
เอาอีกบ่เน่าบ่นี่ กินโลด
บีบ่แตกเลยนี่นี่
เอาไปเฮ็ดหยังอะ มันบ่เป็นตากินเว้ยมันมีขี้ขากเว้ย
ภาษาบ่เด้อทิ้งเลย อะไรกันน้ำมันมันไหว
กินโลดเครื่องใน
บ่ตามมันไหวนะ
หมากินเด้
โอ้โหไขมันก็ไม่จะเอาหรอก
อืม
ใส่กันไปละ เพชร งูงูตัวเม มันตัวถึกมันต้องมีคุยออก
อืม มีสาระอยู่ตัวนี้นิดหน่อย
ไปเบิ่งเบิ่งบ่เข้าใจกันแล้ว
ยังมันใหญ่
ตับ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 
นี่ตับอืมเขาว่าโมโหกันเด้อบ่เคยเฮ็ด
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
พอได้จวดอยู่ครับ แจ่มเรา เอาเอา
จำนี่ละมือ
ไก่แล้วบ่พอได้ละมั้ง
เฮ้ยมาทันมุน
เอาคักเอาคัก ตัวนี้ตับเพิ่นว่า โอ้ยเซฟสวกเลยเนี่ยบ่ธรรมดาเลยครับเนี่ย
อีสานใบสวก เสียบสวก แสบใบสวก
พอแล้วบ่ เครื่องมีหยังแหน่
นี่ตะไคร้ใบกู
พริก ตะไคร้ใบมะกรูด
พริกไทยพริกไทย
พริกไทยบ่ต้องใส่ดอกเดี๋ยวงูมันก็
ขมิ้นขมิ้น
ออกฮ้อนพอแห้งละ
ขมิ้นใส่นิดนึงครับเอาสีซื่อ
งูออกฮ้อน
พริกไทยเม็ดยังมออยู่เลยวะ
ๆจัดไป
จัดแน่ได้ของป่าเลย
รสจัดรสจัดไปเลย
แต่งูก็เผ็ดแห้งแล้วมั้ง
อืมบ่เผ็ดดอก กระเทียมเด้อเฮ้ย
ใส่แล้ว
เออกระเทียม
มาเสีย มาเสียไปก่อนหมอก็ตั้งแตกงอกกันด้วยพุทธาสันมันอยู่ไทย
พริกกระเทียม หัวซิงไข่ตะไคร้นั่นล่ะ
ไข่น้อยนึง
ขมิ้น
นี่ว่าอีกแล้ว
นิดนึงตะไคร้หน่อยนึงครับบ่ได้ใส่บ่อยากใส่หลาย
ดื้อว่า
เกลือนิดนึงหอมแดงสองหัว
ใบมะขามตำใส่นำกันเลยก็ดีกันถ้าคนมักใส่
ใบมะขามใส่ก็ได้บ่ใส่ก็แล้วครับแล้วแต่มักครับแต่ว่าผมใส่เด้อ อยากให้มัน เปรี้ยวๆนิดนึง
ให้มัน ให้มันตัด
กลมกล่อม
ให้มันตัดรสนัวหน่อยหน่อยนึง
มีข้าวเล่นเด้อช่วงนี้ <laughs> ดูดเสียงดีขนาดเด้โทรศัพท์เครื่องหา ของปลาก็ต้องรสจัดแน่ครับ
ใบมะกรูด ซอยใส่จักหน่อย
ลำบากลำบากตูดครับรอบนี้ ผัดเผ็ดงูเห่า
เดือดร้อนก็เพราะอีกเว้ย เฮ้ย
ขอหาเขามา หากินไก่น้อยแถวบ้านครับ
บุกลุก
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ถูกด่าง
ตัวทัดบุกลุก
ตีเฮ็ดหยัง
ขอหาบุกโลกเรียบร้อยเลย
เบิ่งเด้อ เบิ่ง
อ้า
ลุงตีเฮ็ดหยัง ฮะ
ได้เด่นเห็นเล็กหน่อยเด้อครับสิบ่ได้
โอเคได้การละ
พอละมั้งเนาะครับบายลุย ลุยต่อขั้นตอนต่อไป
ตาย
ผัดให้มันหอมก่อนนะจ๊ะ
เหลือง
เดี๋ยวนะว่าน้ำตกกาแฟ
ทางกันแล้วครับเครื่องลงไปก่อน อ้อคือมืดๆว่ะ ขายมาได้ย่าง ย่างเจ้าขายมาได้ <laughs> อ้าวชุนแล้ว งูลงไป
ตามสูตรเด้อสูตรไผสูตรมันไม่สูตรไม่สูตร
ตามสูตรตามสูตรครับอาหารบ่มีตายตัว เอานี่อันนี้ ไปเร็วไหม เร็ว หนึ่งชุนครับแบบไปเก็บใบกะเพราคืออย่างมากเนาะ หอมแล้ว
เติมน้ำน้อยๆนึง น้ำโคก
อืม น้ำล้างครก
ปล่อยให้เดือดให้มันสุกแป๊บนึงปรุงมันเลย
ล้างโคงห่อบ่ต้องใส่หยังหลาย ที่อยู่พี่ ใส่นะจับไปทาง
ผงนัวเด้อพี่น้อง
ผงนัว
ใส่ตามหมักหมักตามแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่า
น้ำปลานิดหน่อย พอ ลืมใส่เวียดนามไปหน่อย นะ
ใส่หยังมากมายดอกของปลา
ทำนี้ก็แซ่บแล้ว
บางคนว่าบ่ใส่ตอนหอยมันบ่ใส่น้ำตาลคนละสูตรครับแต่ละหม้องเฮ็ดบ่คือกัน
ของปลาบ่ใส่น้ำตาลครับทางสูตรผม
บ่ใส่น้ำตาล เราสูตรแป๊บนึงก็ใส่ไผ่ตู้ไทยครับ
เดี๋ยวใบกะเพราอยู่ผักอีตูไทยครับ ผมบ่ใส่ใบกะเพรานะผมใส่ไอ้เป็นผักอีตูไทยไทยบ้านกะเพราแดง ฉุนๆเผ็ดๆกว่าใบกะเพราครับ มาแล้วบ่ มาพอดี
ผัดให้แห้งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันห่อผัดแห้งน้ำมันบ่ได้กิน
พอดีเลย
ระดับสุดท้ายครับไผ่ตู้ไทย
รวนรวน
ใส่เลยพี่น้อง
มับเข้าให้ เต็มเลย
ผัดให้ไอ้ตู้ไทยมันเสาๆหน่อยนึงคือว่าได้การเลย เอาละ มาเสียงกันได้พี่น้องมาเนี่ย
โอ้ย หอม ไป
ผักใส่จาน
พร้อมเสิร์ฟ อืม ได้เวลาชิมแล้ว
มาบก่อน
<laughs> ส่งผม คือว่า ไอ้ ใส่สองอย่างก็แซ่บได้ เดี๋ยวลองมา อืมหอม
ลืมใส่ผม
สุดยอดครับ
ใช้แม่อวด
ใส่ผงชูรสหน่อย
ฮะ นิดหน่อย อ่ะ
ไอติมใส่
มาบก่อน
กลับไว้ พอไหนปะ
บ่แม่นไอติม
ฮะ
อ่าเผ็ดเลย
ไอ้จิ๋มมึงอยู่ไหน
เอาเนาะไอ้ซ้ำนี้เนาะเกมนี้เนาะ นี่ละผัดเผ็ดงูเห่าครับแบบบ้านๆง่ายๆ